ทุกท่านนะฮะ ขณะนี้คุณกำลังอยู่กับพวกเรามาริโอ้มอเตอร์รถสวยลำดับที่1นะฮะ วันนี้นะครับผมนะก็โอ้โหมีความสุขมากๆเลยขอต้อนรับทุกท่านที่เข้ามากันด้วยนะครับผมนะแล้วก็กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการ เขาบอกว่านะฮะรถ อะไรนะรถกระบะสีแดงอะไรนะ <laughs> วันนี้เนี่ยมีความพิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่านะฮะอยากจะ present เลยและอยากจะนำเสนอมากๆเลยก็คือสุดยอดรถกระบะ นะฮะที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะฮะด้วยความร้อนแรงที่เป็นนะครับผมนะสีแดงทั้งคันเลยนะครับผมนะเขาบอกว่าจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะครับผมนะกระบะสีแดงนะฮะขับแรงแต่งซิ่งนะฮะเอาไว้ซื้อแกงได้ด้วยใครที่อยากจะทราบรายละเอียดนะฮะว่าเป็นยังไงก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางเพจนี้ครับ มาริโอ้มอเตอร์รถสวยลำดับที่1นะฮะและฝากช่องทางการติดตามอีกหลายๆช่องทางครับกับทางมาริโอของเราก็คือ เว็บไซต์ www.mariomotor.net นะฮะ Line @mariomotor ต้องมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับผมนะแล้วก็ ช่องทาง YouTube Mario Motor รถสวยลำดับที่1 TikTok นะฮะพิมพ์ง่ายๆเป็นภาษาไทยนะครับเอาไม่ใช่สีภาษาอังกฤษนะ Mario Motor 999 นะฮะแล้วก็สามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0 2 0 4 4 2 4 4 2 ย้ำกันอีกครั้งนะฮะ 0 2 0 4 4 2 4 4 2 นะครับผมนะก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้เลยรวมไปถึงนะฮะเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0 8 0 8 นะครับผมนะ4 4 2 0 9 0 8 4 2 0 9 นะครับผมนะที่นี่มาริโอมอเตอร์ยินดีให้คำปรึกษา ให้คนนะฮะออกรถได้ง่ายๆนะฮะเพราะที่นี่ผ่านทุกคันดันทุกเคสแน่นอนครับ และตอนนี้โปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดนะครับผมนะด้วยการ สุดยอดนะครับผมโปรโมชั่นโปรร้อนแรงนะฮะลุ้นรวย168นะครับลุ้นรวย168นะคุณออกรถจากที่นี่มาริโอมอเตอร์สามารถที่จะลุ้นรวยถึง168ครั้ง168งวดนะครับผมนะรวมมูลค่ามากกว่าถึง 1,780,000 บาทนะครับผมเอาเป็นเลข7แล้วกัน 1,770,000 บาทนะครับผมนะเชื่อได้ว่าหลายๆคนนะครับเพราะอะไรฮะเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะฮะมาริโอมอเตอร์นะฮะออกรถจากที่นี่ไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปจ่ายเงินเสี่ยงดวงอีกแล้วไม่ต้องไปซื้อแล้วนะครับผมนะ เพราะอะไรฮะนี่เลยนะฮะในเรื่องของเลขนะเลขทะเบียนนะฮะ3ตัวท้ายก็ดีนะ2ตัวท้ายก็ดีมีรางวัลหมดทุก มีรางวัลหมดทุกอย่าง นะครับนี่คือสิ่งที่มาริโอพยายามที่จะมอบให้คนนะครับ นอกจากจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นที่สุดร้อนแรงแล้วนะฮะจะเป็นในเรื่องของบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะฮะมาริโอ้มอเตอร์ของเราให้คุณเป็นที่หนึ่งแน่นอน ด้วยการรับประกันสูงสุดเครื่องเกียร์กล่องอยู่สูงสุดเลยนานถึง10 ปี 100,000 กิโล มีบริการ MSI ที่คอยดูแลทุกชิ้นส่วนให้คุณปลอดค่าใช้จ่ายสบายๆหายห่วงถึง1 ปี 10,000 กิโลและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด24 ชั่วโมงให้คุณด้วยอีก1 ปี 10,000 กิโลโอ้โหดูแลกันขนาดนี้นะฮะยาวๆกันไปเลยรวมถึงนะฮะที่นี่เป็นที่แรกนะฮะให้คุณเป็นที่หนึ่ง ในเรื่องของเรามีรถสำรองให้ใช้นะครับผมนะมีรถสำรองใช้งานให้ด้วยกรณีที่คุณจำเป็นที่จะต้องเอารถเข้ามาตรวจเช็คบริการต่างๆที่มันแบบเขาเรียกว่าข้ามวันข้ามคืนนะครับผมนะเราก็มีรถนะฮะ ให้คุณได้สำรองให้ใช้เพราะอะไรฮะเพราะบางคนบางท่านนะเป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้รถอย่างต่อเนื่อง เราไม่ให้คุณขาดในเรื่องของรายได้แน่นอนนะฮะนี่คือเห็นไหมฮะว่าหลายๆอย่างที่ Mario Motor คิดค้นเนี่ยเพื่อคุณทุกท่านเลยยังไม่พอนะฮะหากบอกว่าที่พูดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบริการรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU สูงสุดนานถึง10 ปีแล้วบริการ MSI ดูแลทั้งคันแล้วบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด24 ชั่วโมงเยอะแล้วยังอีกนะฮะรถใช้ระหว่างซ่อมนะฮะยังอีกเรายังมีบริการ นะครับผมนะบริการเขาเรียกว่าอะไรฮะ FC แฟนพันธุ์แท้ทราบไหมฮะ เรามีรถลากรถสไลด์ให้นะครับผมนะเรามีรถลากรถสไลด์ให้นะครับผมนะโอ้โหเรียกได้ว่านะครับคุ้มครองนะฮะครอบคลุมกันแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นออกรถจากที่นี่นะฮะอุ่นใจแน่นอนเลยท่านผู้ชมครับ เรามีรถให้เลือกมากกว่า100คันนะครับผมนะมีถึง4สาขานะสาขาที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้คือสาขาลำลูกกาคลอง7นะฮะจะเป็นสาขาบัญชาการใหญ่เลยนะฮะสาขาลำลูกกาคลอง7นิมิตใหม่ สาขาที่2จะเป็นสาขาลำลูกกาคลอง8ติดกับโรงพยาบาล CGH ลำลูกกา สาขาที่3จะเป็นสาขาเลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับสาขาที่4จะเป็นสาขา ลำลูกกาคลอง7ตรงข้ามกับตลาดสดชัชวาลนะฮะโอ้โหใครที่สะดวกสาขาไหนก็ไปใช้บริการได้ทุกๆสาขากันเลยนะครับผมนะ เอาล่ะนะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาชมรถที่สวยกันนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องถูกใจกับสุดยอดรถกระบะ4ประตูที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย นั่นก็คือ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับรุ่นปี 2012 เครื่องคันนี้จะเป็นเครื่อง 2005 เป็นสีแดงสดๆสวยๆกันเลยนะครับเชื่อได้ว่านะฮะจะต้องถูกอกถูกใจแฟนที่เป็นรถกระบะแรงนะฮะอะไรนะ
กระบะสีแดง
กระบะสีแดง
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง
ไปวิ่งซื้อแกง
ไว้วิ่งซื้อแกงแถมแรงอีกต่างหาก <laughs> เอาล่ะนะเดี๋ยวเรามาชมนะฮะร้าน
แล้วถ้าวิ่งซื้อต้มจืดล่ะ
ต้มจืดก็ซื้อได้ <laughs> มาเอาเข้าไปวันนี้เริ่มกันเลยนะครับวิธีการดูรถง่ายๆนะครับเมื่อคุณเดินเข้ามานะฮะก็จะเจอกับรถนี่แหละฮะคือรถ ครับถูกต้องครับ <laughs> คันนี้นะฮะจะเป็นเครื่องยนต์ VN Turbo นะฮะ VN Turbo คือจะเป็นในเรื่องของมีจมูกด้วยนะฮะไม่ต้องไปที่ยันฮีไม่ต้องไปที่ นะฮะหมอปลานะฮะเราก็เสริมจมูกมาให้เรียบร้อยนะฮะด้วยเครื่องยนต์ VN Turbo 2.5 นะฮะ Common Rail Direct Injection นะฮะที่สามารถรีดกำลังแรงม้าสูงสุดได้ถึง150แรงม้านี่แค่จมูกก็แรงแล้วอ่ะ ยังไม่พอนะฮะสีแดงสดสวยทั้งคันแบบนี้นะฮะหาไม่ได้จากที่อื่นแล้วนะฮะเพราะคันนี้เนี่ยมีที่เดียวคันเดียวใน3โลก4โลก5โลกกันหมดเลยนะครับผมมาเรามาเริ่มกันวิธีการดูนะฮะโฉมแชมป์ง่ายๆครับ เริ่มต้นก่อนนะฮะ Toyota Hilux Vigo Champ เนี่ย เป็นรุ่นที่ผลิตตั้งแต่ปี 2012 13 14 นะครับจะไปถึง 15 เลยนะฮะนี่ฮะสังเกตกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ3ขีดยาวๆแสดงถึงความอะไรฮะ ความเรซซิ่งนั่นเองนะฮะ กระจังหน้าจะเป็นสแตนเลสนะครับผมนะสวยงามมากพร้อมกับไฟหน้าจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota Hilux Vigo Champ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะพร้อมกับโคมไฟเนี่ยจะเป็นสีเดียวเลยนะครับไม่มี2สีนะ ส่วนไฟเลี้ยวกับไฟหรี่ก็มีครบเลยและยังไม่พอฮะเรายังมีไฟตัดหมอกครอบโครเมียมนะฮะครอบโครเมียมมาให้ด้วยนะสวยงามมากๆเลยแล้วก็คันนี้นะฮะเลขรุ้นรวยโปรรุ้นรวย168ได้แก่272นะครับโอ้โห เลขสวยเลขงามนะฮะเลขสวยเลขงามเลย272นะครับผมนะใครชอบเลขหามนะครับผมนะจัดคันนี้ได้เลยนะครับผมออกรถใช้เงินเพียงแค่ 1,000 บาทรับรถไปทันทีฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันภัย นะฮะทุกอย่างฟรีฟรีฟรีนะครับผมนะมาดูกันต่อ สำหรับภายในนะฮะไปดูภายนอกกันก่อน <laughs> นะผมก็ใส่เสื้อสีแดงเห็นไหมรู้สึกผมเป็นคนที่ ชอบในเรื่องของสีแดงเพราะอะไรรู้ไหมฮะจะเป็นในเรื่องของการเสริมดวงเสริมโงเ่เฮงครับ นะฮะให้เรามีความร้อนแรงนี่ขนาดแหวนก็ยังเป็นแหวนสีแดงเลย <laughs> อันนี้แล้วก็สแตนเลสเห็นไหมตอนนี้จะเป็นแหวนเงินนะอันนี้ซื้อมาประมาณ 3.5 ล้านนะครับผมนะไม่ขายนะฮะเพราะว่าไปขายร้านที่4 <laughs> มาดูกันนะครับผมนะครอบกระจกจะเป็นสีโครเมียมพร้อมกับมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ตำแหน่งกระจกมองข้าง นะฮะพร้อมกับด้ามมือจับสแตนเลสอันเป็นเอกลักษณ์ของโฉม Hilux Vigo Champ ยังไม่พอครับผมนะสวยงามทั้งหมดทั้งคันเลยชามแดงนะครับผมนะชามอ่างแดงและ นะครับผมมาดูกันเนี่ย จุดเด่นของ Toyota Hilux Vigo Champ ต้องเป็นท้ายแบบนี้เลยครับผมนะท้ายแบบนี้เลยนะครับผมไฟท้ายจะเป็นแบบนี้แหละสีแดงตัดขอบนะสแตนเลสนะฮะเงาๆเลยและยังไม่พอครับ ถ้าเป็นในเรื่องของนะฮะไลฟ์สดนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่ารีวิวขั้นเทพกับคงเดชต้องมุดครับผมนะไปช่างกล้องมุดเลยครับผมช่างกล้องลุยก่อนเร็วต้องมุดครับผมต้องมุดก่อนเลยสำหรับคันนี้นะครับผมนะ ช่วงล่างนะฮะทำการเช็คเบรกเช็คคลัตช์เช็คช่วงล่างมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้พร้อมขับและที่สำคัญคือ พ่นสีกันสนิมมาให้เรียบร้อยคันนี้สุดหล่อมากๆด้วยนะฮะด้วยการนะฮะคันนี้ก็เจ้าของเดิมเนี่ยทำการนะฮะเปลี่ยนปลายถ้อยเสียนะแล้วก็พร้อมกับเป็นสีไทเทนะสีเด็ดพิมพ์ดีพิมพ์นิยมนะฮะขาซิ่งขาแรงต้องชอบแน่คันนี้แน่นอนและดูฮะ ไม่ว่าจะเป็นแหนบไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยนะฮะลงตัวเรียบร้อยพร้อมใช้พร้อมขับไปได้อีกยาวๆแน่นอนครับนี่แหละเราจึงกล้ารับประกัน นานสูงสุดกันไปเลยเอาละนะฮะไปเรามาดูกันนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะนอกจากจะเป็นในเรื่องของสีแดงสดสวยแล้วตัดกับนะฮะล้อแม็กซ์ขอบเท่าไหร่ครับ
ขอบ18
ขอบ18นะครับผมนะพร้อมกับนี่นะยางซีรีส์ของยางก็คือ 285/35 R18 นะครับผมนะสามารถวิ่งกันยาวๆได้เลย นะสวยสดงดงามมากแล้วพร้อมกับ ล้อแม็กซ์นะฮะของเรนะฮะลาย
TE 37
TE37 <laughs> ผมต้องมีผู้ช่วยนะฮะคันนี้น่ารักมากเลยมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะรายละเอียดกันภายในกันเลยว่าคันนี้มีอะไรบ้าง เมื่อเปิดเข้ามาก็จะพบกับความสวยความสว่างนะครับผมนะสวยๆทั้งคันเลยนะสีแดงคันนี้นี่เป็นสีแดงที่สดมากนะครับเสริมในเรื่องของดวงชะตานะครับผมนะใครชอบนะครับผมนะทำให้การงานรุ่งเรืองนะครับผมนะชีวิตรุ่งโรจน์นะฮะแล้วก็การเงินนะฮะร่ำรวยแน่นอนนะฮะเรามาดูกันสำหรับคันนี้เมื่อเข้ามาแล้วก็จะพบกับนะแผงคอนโซลที่เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota Hilux Vigo นั่นก็คือจะเป็นสีเทานะฮะพร้อมกับตัดสีเบจเป็น two-tone นะ ผมขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนนะเพราะว่าเมืองไทยค่อนข้างอากาศที่จะร้อนนะครับผมนะเมื่อเข้าไปนั่งแล้วเปิดแอร์ปุ๊บนะฮะเย็นปั๊บนะฮะเย็นถึงใจนะฮะผมขออนุญาตปิดแอร์เลยเพราะมันเย็นเกินไปอ๋อไม่ใช่ยังก่อนนะฮะมาคันนี้นะฮะมาดูตัวนี้ดีกว่า ด้วยคันนี้นะฮะตามสเปคของเขาแล้วจะเป็นตัว E นะครับผมนะเนื่องจากสังเกตตรงไหนก็จะเป็นพวงมาลัยที่เป็นแบบพวงมาลัยนะฮะ standard ของเขานะฮะถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมีแบบ multifunction เพิ่มเสียงได้นะครับ แต่ความพิเศษนอกจากนั้นยังไม่พอครับ คันนี้มีเลขไมล์ที่สัมผัสบนพื้นโลกนะครับผมนะเพียงแค่ 151,009 เท่านั้นเองนะฮะ9คำว่า9แปลว่าอะไร9กระโดด9เดินนี่แหละครับผมนะเขาเดินบนถนนเพียงแค่ 151,000 นะฮะ699 เท่านั้นเองนะครับผมนะโอ้โหถือว่าเดินน้อยมากนะฮะเมื่อเทียบกับปีรถนะฮะที่เป็นปี 2012 นะผมถือว่าใช้งานน้อยนั่นแปลว่าอะไรฮะคนที่เอาไป คุณได้รถที่ใช้งานน้อยแน่นอนครับผมนะยังไม่พอคันนี้นอกจากจะเป็นความสวยงามรอบคันแล้วแต่งเขาเรียกว่าใส่รองเท้าเท่ๆแล้ว คันนี้เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของภายในที่สะอาดสะอ้านและจุดเด่นก็คือในเรื่องของเครื่องเสียงครับมาดูกัน คันนี้มีหน้าจอนะครับผมนะสัมผัสบ้างไม่สัมผัสบ้างใช่ไหมสัมผัสสิ <laughs> นี่ไงสัมผัสทันทีนะฮะนี่หน้าจอสัมผัสนะครับเครื่องเล่นของเขาเนี่ยขนาดนะฮะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ7นิ้วนะครับผมนะเครื่องเล่นนะฮะ ยังไม่พอนะมีหน้าจอ7นิ้วแล้วยังมีนี่ครับเขาเรียกว่าอะไรฮะ
ฟรีปรับเสียง
ฟรีปรับเสียงนะพร้อมกับนี่เลยโอ้โห The Fast The Furious ตัวนี้ เป็นปุ่มเทอร์โบใช่ไหมไม่ใช่นะเป็นตัวเปิดเครื่องเสียงนั่นเองนี่ฮะเปิดใช้งานเพื่อเป็นสีนะเห็นไหมแล้วนะฮะมีดอกครบเครื่องครบครันนะฮะนี่ฮะดูมีทั้ง pre มีทั้ง sub มีทั้งแหลม มีทั้งทุ้มมีทั้งมองมีทั้งขลุ่ยมีทั้งอะไรนะ สะระแหน่ไม่ใช่นะ <laughs> เอามาต้องขออภัยนะครับมาดูกันต่อสำหรับนะฮะในการปรับโหมดของความเย็นเนี่ยก็จะเป็น standard ตามรุ่นของเขานะฮะแล้วก็จุดเด่นอีกคันหนึ่งนี่ฮะ มีช่องเก็บนะสัมภาระช่องเก็บของนะก็มีทั้งชั้นบนและชั้นล่างนะครับผมนี่นะฮะสวยงามเรียบร้อยพร้อมใช้ทั้งคันนะคันนี้ถือว่า สวยงามมากแล้วก็ มาถึงปุ๊บเราทำการฟอกเบาะฟอกพรมนะครับผมนะทำให้คุณเนี่ยสบายใจหายห่วงแน่นอนและนี่เนี่ยฮะดูฮะ เจ้าของเดิมนะดูแลรายละเอียดดูแลการใช้งานได้เป็นอย่างดีนี่คือจุดเด่นกับอีกคันหนึ่งนะครับโอ้โหนี่จะเป็นไฟ LED ครับท่านผู้ชมครับจะเป็นไฟ LED นะท่านผู้ชมนะ เท่มากๆเลยนะครับผมนะสวยงามมากๆหรูหรามาเห่านะครับผมนะมาเห่าเหนือระดับเลย นะครับโอ้โห ใคร ไม่มีการเจิมนะครับคันนี้นะฮะขับขี่ด้วยความมั่นใจใครอยากได้นะอย่าลืมนะฝากเบอร์โทรศัพท์นะใครอยากได้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะฮะถ้าได้นั่งได้แค่มองนะฮะไม่จองสักทีก็ไม่ได้ขับนะครับ มีคำกล่าวหนึ่งครับว่า รถนะครับผมนะถ้าเราผ่อนนะครับผมนะแน่นอนฮะอาจจะเป็นรายจ่ายนะแต่การผ่อนของเขาเนี่ยมันทำให้คุณนะเมื่อผ่อนจบนะฮะมันก็มีมูลค่ามีสินทรัพย์คันนี้เนี่ยเมื่อคุณผ่อนจบราคาไม่ตกกว่า 200,000 แน่นอนนะครับผมนะนี่คือคุณจะมีเงินเก็บเป็นก้อนแต่คุณลองเรียงคุณลองเก็บเงินสักแสน นะฮะคุณบอกว่าคุณจะตั้งใจเก็บเงินให้ได้สัก200,000นะผมให้เวลาเลย3 ปี เชื่อผมไหมว่าคุณทำไม่ได้ครับผมเองก็ทำไม่ได้เหมือนกันไงนะเพราะฉะนั้นนะฮะเราเปลี่ยนจากการเก็บออมแบบนั้นนะฮะมาบังคับออมแบบนี้ได้รถใช้ด้วยดูแลครอบครัวด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ร้อนนะฮะพาคุณพ่อคุณแม่นะไปเที่ยวหรือพาดูแลครอบครัวได้สบายๆโดยรวมถึงคันนี้เนี่ยนะขับขี่ได้อย่างสบายไม่อายใครนะนี่คือจุดเด่นของคันนี้เลยนะเพราะอะไรฮะ เครื่องเสียงก็มีครบนะฮะผมขอลดเสียงหน่อยนะมันแรงมากเลยเครื่องเสียงก็มีครบ นะครับผมนะความหล่อจากล้อแม็กซ์นะครับหรือภายในที่สะอาด นะครับผมนะแล้วก็ทุกอย่างที่มันโอเคแบบนี้ ผมเชื่อว่าคุณไม่ต้องหาอีกแล้วนะฮะมีคันนี้ไว้ในใจนะครับผมนะขับขี่ได้ปลอดภัยแน่นอนมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมในเรื่องของสภาพเครื่องกันดีกว่านะก่อนจะไปถึงราคานะใครที่เข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมว่า นะฮะถ้าคุณชอบ นะฮะคุณก็สามารถฝากเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะ อยากจะเข้ามาชม มา นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูก่อนนะ รู้สึกว่าผมดับเครื่องแต่ผมยังไม่เปิด อันนี้เราเช็คไงว่าคุณกำลังอยู่นะครับผม มาเรามาดูกันนะฮะว่า คันนี้เนี่ยนะฮะจะมีความสวยงามแบบไหนนะครับ ด้วยสุดยอดนะครับผมนะนวัตกรรมจากโตโยต้านะครับผมนะรีดออกมาทุกอย่างครบเครื่องครบครันนะดูฮะทุกอย่างเดิมๆสวยๆเลยนะฮะสีก็เป็นสีทำมานี่ต้องบอกก่อนนะสีเขาจะเป็นสีทำมาสีแดงนะสีแดงทั้งคันเลยสวยสดงดงามมากแล้วดูฮะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะฮะขับไปได้นานๆขับไปได้สบายๆเลยขนาด แบตเตอรี่เรายังเลือกฝาแดงครับท่านผู้ชมครับโอ้โหดูแล้วกันคันนี้นะฮะแบตเตอรี่ยังเป็นฝาแดงมาดูคันนี้นะครับผมนะเลข เขาเรียกว่าเลขคานใช่ไหมก็ยังอยู่ครบสบายๆนะนี่ฮะ หัวใจหลักของเขาเลยนะฮะเวลาดูรถผมดูตรงไหนรู้ไหมไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำกับไมค์รวมถึงเครื่องนะฮะไม่มีความผุนะฮะ เครื่องดีแชสซีดีจบข่าวครับ ด้วยคันนี้นะฮะจะเป็นเครื่องยนต์นะ ดีเซลนะฮะ D4D นะ Common Rail Direct Injection นะที่สามารถรีดกำลังแรงม้าสูงสุดได้ถึง 150 แรงม้ารองรับกับเกียร์ ธรรมดา 5 สปีดนะฮะคันนี้นะฮะเกียร์แชมป์จะทราบอยู่แล้วว่าโตโยต้าเนี่ยทำเครื่องทำเกียร์ออกมาได้แข็งแรงทนทานหายห่วงแน่นอนนะครับนี่คือจุดเด่นเลยและที่สำคัญคืออะไรนะฮะเวลาที่คุณ maintenance เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มีค่า maintenance ค่าดูแลที่ต่ำมากนี่คือจุดเด่นเลยนะ มันสวนทางกันไงบางยี่ห้ออาจจะต่ำจริงแต่กำลังแรงม้าเอ่ยนะฮะหรือใช้ไปนานนะฮะมีควันเอ่ยนี่ผมพูดตรงๆแบบนี้นะแต่โตโยต้านะฮะคุณไปดูเลย น้อยมากที่จะมีควันนะฮะที่จะมีเขม่านะฮะเพราะโตโยต้าเนี่ยทำเครื่องมาได้แข็งแรงนะทำเกียร์มาได้อย่างดีนะฮะคุณมั่นใจว่าคุณใช้ไปได้ยาวๆเลย คันนี้ไปถึงลูกถึงหลานนะฮะขับขี่ได้สบายๆนั่งได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับผมนะมาดูกันต่อ ด้วยระบบเบรกนะครับผมนะคันนี้ก็จะเป็นหม้อลมนะครับผมนะที่มีขนาดถึง10 นิ้วนะครับผมนะกว้างใหญ่นะฮะเบรกได้อย่างกระชั้นชิดมั่นใจแน่นอนและยังไม่พอครับเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวมาเรียบร้อยนะครับผมนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวมาเรียบร้อยเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับผมนะสวยงามนะฮะแห้งกริบๆนะทั้งคันเลยนะสวยมากๆเลยนะ ใครที่อยากได้นะฮะอย่าลืม ฝากเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยทางคอมเมนต์นี้หรือคนที่รับชม YouTube อยู่นะฮะช่องทาง YouTube ก็สามารถเข้าไปได้ที่กล่องข้อความนะฮะของ YouTube พิมพ์เข้าไปเลยบอกว่าสนใจ วีโก้สีแดงนะฮะสนใจวีโก้4ประตูสีแดงพร้อมกับ slash ชื่อ slash คือขั้นนั่นแหละหรืออะไรก็ได้บอกว่า ชื่อคงเดชนะฮะฝากเบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยแค่นั้นเองเดี๋ยวแอดมินเราติดต่อกลับหาคุณเพื่อทำการนะฮะพูดคุยปรึกษากันนะฮะว่าถ้าเกิดคุณออกอาชีพเนี้ย คุณต้องใช้เอกสารอะไรบ้างหรือนะฮะต้องการรถคันไหนหรือต้องการรถยี่ห้อไหนรุ่นไหนเรายินดีจัดให้ทุกรุ่นทุกคันถ้ามีวางขายในโลกนี้นี่คือสิ่งที่มาริโอมีให้ครับบางคนบางท่านมาถึงก็อาจจะไม่ชอบไม่ถูกใจ หารถเก๋งรุ่นนั้นรุ่นนี้นะฮะแล้วก็ pre-order ก็ยังมีนะครับผมบางคนบางท่านก็อยากได้เบนซ์อย่างเงี้ยก็มีเราก็จัดให้นะอันนี้ไม่ใช่ว่าจะขายเฉพาะรถญี่ปุ่นนะเราก็มีรถระดับเกรดพรีเมียมก็มีนะครับมาดูกันต่อพระเอกของงานของเรา คันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะ คันนี้หากใครสนใจนะครับผมนะ Toyota Hilux Vigo Champ 2.5e ปี 2012 นะฮะที่มีเลขไมล์เพียงแค่ 150,000 นะฮะ 156,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง คันนี้นะครับผมนะมาในราคาจะมือหนึ่งเนาะถ้ามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ700,000 กว่าบาทนะครับผมนะ 700,000 กว่าบาทนะสำหรับวันนี้นะฮะมาริโอ้มอเตอร์หั่นราคาครับผมนะเราไม่ขายขนาดนั้นนะครับเพราะรถมือสองเนาะ นะฮะเราให้ ราคาพิเศษครับผมนะคันนี้เนี่ยให้ราคาพิเศษเพียงแค่ นะ 419,900 บาท 419,900 บาทท่านผู้ชมนะฮะราคาเบาๆสบายๆหายห่วงแน่นอนพร้อมทั้งนะฮะเรายังมีบริการหลังการขายที่สุดยอดให้คุณเป็นที่หนึ่ง ด้วยการรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU สูงสุดนานถึง10 ปี 100,000 กิโลเมตร10 ปี 100,000 กิโลเมตรเลยท่านผู้ชมยังไม่พอฮะเรายังมีบริการ MSI ที่คอยดูแลทุกชิ้นส่วน นานถึง1 ปี 10,000 กิโลเมตร มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงให้คุณนะฮะอุ่นใจได้หายห่วงตลอดเส้นทางทุกที่ เราจะไปกับคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ call center นะฮะโทรมาปรึกษาเส้นทางหรือการดูแลรถนะฮะรวมไปถึงนะฮะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นยางแตกน้ำมันหมดนะฮะผมนะแบตเตอรี่เสื่อมนะฮะรถสตาร์ทไม่ติดรถลากรถสไลด์รวมไปถึงนะฮะบริการรถลากรถสไลด์ที่ไม่ได้มีครอบคลุมเฉพาะรถเสียนะหากรถคุณเกิดอุบัติเหตุนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะฮะในเมืองไทยเราไปหาคุณถึงที่แน่นอนนะครับผมนะโอ้โหเราใส่ใจคุณขนาดนี้ นะฮะและยังไม่พอเราจะมีสุดยอด นะฮะการรับประกันที่มากกว่านั้นนะฮะด้วยในเรื่องของเรามีรถให้ สำรองไว้ให้คุณเนี่ยได้ใช้ระหว่างที่คุณต้องการใช้รถฉุกเฉินและ และอะไรอีกครับ <laughs> และยังมีนะฮะ ในเรื่องของโปรสุดยอดนะฮะออกรถตอนนี้ใช้เงินเพียงแค่ 1,000 บาท นะฮะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันภัยนะฮะช่วยคุณผ่านทุกคันดันทุกเคส โอ้โหผมเชื่อว่า มาริโอ้มอเตอร์ของเรานี่ครอบคลุมกันเลย สำหรับทุกท่านนะที่เข้ามาในวันนี้นะฮะถ้าอยากจะชมรถรุ่นไหนก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะฝากคอมเมนต์เข้ามาได้เลยว่าอยากจะให้เราเนี่ยไป inside คันไหน ไปรีวิวขั้นเทพคันไหนนะฮะไปส่องทุกมุมแบบนี้นะครับผมนะอ๋อแล้วก็อย่าลืมครับบางคนบางท่านถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดอยากจะดูรถโดยที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยทำได้ไหมออกรถอยู่ต่างจังหวัดออกได้ทุกอาชีพทุกจังหวัดนะครับกับทางของพวกเรานะฮะฝากช่องทางการติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ถ้าอยากจะดูข้อมูลของรถนะฮะไปที่เพจ Mario Motor รถสวยระดับที่1นี้ และไปดูที่ร้านค้าด้านบนครับนะร้านค้าด้านบนเลยก็จะมีรูปรถที่มากถึง30 กว่ารูปนะมีให้คุณได้อย่างจุใจนะครับผมนะสบายใจได้เลยไม่ใช่ว่าจะมี3ภาพ4ภาพ แล้วให้คุณได้ลุ้นไม่ต้องฮะเพราะว่าอะไรฮะคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ ดูรูปจากทางเพจแล้วก็เข้ามารับชมกันได้เลยและยังไม่พอครับเรายังมีในเรื่องของช่องทาง Line @mario motor
อยากให้ดู รีวิวดีแม็ก
อยากให้รีวิว D-Max โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับ ทางผู้ชมทางบ้านนะครับผมนะวันนี้นะครับผมพอใจที่จะ รีวิวเฉพาะโตโยต้าครับไม่ใช่ <laughs> เอางี้นะฮะถ้าอยากชม นะฮะถ้าอยากจะชมรีวิว D-Max นะฝากติดตามช่องทางนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจนี้ Mario Motor รถสวยระดับที่1นะฮะแล้วก็ช่องทาง YouTube Mario Motor รถสวยระดับที่1แค่นั้นเองครับนะฮะไปรับชมรีวิวสวยๆไปรับชมนะฮะเขาเรียกว่า บรรยากาศการส่งมอบรถนะครับผมนะไปฟังเสียง FC บอกต่อสิว่า ออกรถไปแล้วเนี่ย เราบริการยังไงรถสวยขนาดไหนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ ไปชมซิว่านะครับผมนะถ้ามีเอกสารแบบนี้นี่สามารถออกรถได้ไหมสามารถปรึกษาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะฮะที่นี่ไม่ต้องห่วงครับ คิดจะซื้อรถต้องคิดถึงเรา มาริโอ้มอเตอร์และแน่นอนฮะถ้าคุณมีรถที่นะฮะที่อยากจะปล่อยนะฮะแปลสินทรัพย์เป็นทุนหรืออยากจะเปลี่ยนนะฮะก็สามารถติดต่อพูดคุยเข้ามาได้เลยเพราะเรารับ นะฮะซื้อรถ ที่เป็นรถสวยระดับที่1นะครับผมนะให้ราคาสูงสุดถึงหน้าบ้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ตะวันออกตะวันตกนะฮะเฉียงเหนือเฉียงใต้นะครับผมนะขึ้นซ้ายลงขวาเราไปหาคุณได้ถึงที่ ขอเพียงรถของคุณนะฮะเป็นรถสวยระดับที่1จริง นะฮะแล้วก็รถสวยจริงๆเรายินดีไปหาคุณถึงหน้าบ้านแน่นอนและก็ให้ราคาสูงสุดแบบไม่แขวนราคา นี่คือบริการที่เราคิดค้นเพื่อคุณ นะฮะเราคิดค้นเพื่อคุณ และก็เพื่อแฟนคลับทุกท่านเนี่ยได้มีความสุขกับการใช้งานรถ ไม่เพียงเฉพาะแค่การซื้อขายนะฮะเรายังมีบริการให้คำปรึกษา ที่มีคุณภาพและด้วยความเป็นกันเองจากทีมงานมืออาชีพที่มีมากกว่าถึง20 คนนะฮะที่รอตอบคำถามคุณอยู่รวมถึงรถที่สวยเนี่ยที่มีมากกว่า100คันนะรอท่านผู้ชมกันอยู่ใครสนจิตสนใจนะฮะฝากเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะฮะโอ้โหฝากเบอร์โทรศัพท์มาอีกครั้งหนึ่งเลยเอาล่ะสำหรับวันนี้นะฮะผมคงเดชและทีมงาน มาริโอ้มอเตอร์ ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าและใครอยากจะ ชมรีวิวรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดี